ช้างเติมเต็มประสบการณ์เชียร์บอลไม่ว่าจะเชียร์ทีมอะไรก็ยังสนุกกับเพื่อนซี้และช้างไปด้วยกัน เพราะช้างอยากให้คุณเห็นคุณค่าของมิตรภาพมากกว่าผลแพ้ชนะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์เพื่อนกันทีมเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนามท็อปไม่ถึงเทนวันนี้ขอเสนอตอน หก สิ่งที่คุณอาจพลาดจาก ยู ซี แอล เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหู กระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ สิ่งแรกปีศาจแดง comeback เชื่อกันว่าก่อนเกมยูเว่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูหลายฝ่ายเชื่อว่านี่จะเป็นงานง่ายของไอ้หมาลายแน่ ยิ่งเมื่อดูจากผลการแข่งขันนัดแรกที่เจอกันที่ยูเว่แล้วบุกไปชนะทีมปีศาจแดงก็ง่ายเสียเหลือเกินแถมคราวนี้ก็เป็นยูเว่ที่เดินหน้าบุกใส่ตั้งแต่ต้นเกมจนมาได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ หกสิบห้า จาก Ronaldo เด็กเก่า แต่ทว่าปาฏิหาริย์มันก็มาเกิดเมื่อแมนยูมาได้ สอง ประตู comeback จากควนมาต้าและการสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองของอเล็กซานโดรพาทีม comeback มาอย่างหน้าตาเฉยหลังจากที่เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆในเกมที่บุกชนะบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมันทำให้มูรินโญ่สะใจสุดๆพร้อมกวนตีนแฟนบอลยูเว่ที่ตะโกนด่าเขาทั้งเกมเช่นเดียวกัน สอง แฮตทริกจากกราเบียลนับตั้งแต่ย้ายจากพาไมรัสมาร่วมทีมแมนซิตี้ตัวของไอหนูกราเบียลเชซุสก็มีแต่จะเก่งขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกในแนวรุกแบบเดียวกับเซร์คิโออาเกโรแต่ว่าเจ้าหนูคนนี้ก็ได้โอกาสลงสนามหลายต่อหลายครั้งพร้อมยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำและมันก็คงไม่มีเกมไหนจะโหดเท่ากับเกมเมื่อ หกศูนย์ ซึ่งเป็นแฮตทริกแรกของเจ้าตัวในการเล่นในกับเรือใบสีฟ้าอีกด้วย สาม เกมที่ หนึ่งร้อย ของเลวานดอฟสกี้เผลอแป๊บเดียวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ลงสนามในเกมระดับสโมสรยุโรปรวมทุกรายการครบ หนึ่งร้อย นัดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเกมที่พบกับ เอ อี เค เอเทนเมื่อคืนที่ผ่านมาคือเกมที่เก็บตัวเลขหลักชัยพอดีและพี่เลวานก็จัดการไม่ทำให้แฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกต้องผิดหวังเมื่อเหมาสองประตูช่วยทีมเสือใต้เอาชนะไป สองศูนย์ ซึ่งตอนนี้ยอดรวมการถล่มประตู หนึ่งร้อย นัดของแกอยู่ที่ ห้าสิบห้า ประตูและเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน สี่ เรอัลมาดริดคืนชีพหลังจากที่ฝืดไปนานในยุคของคูเลนโลโปเตกีตอนนี้เหมือนกับว่าเรอัลมาดริดเจอกับจังหวะของตัวเองได้แล้วจากการเปลี่ยนแปลงโค้ชมาเป็นซานติอาโกโซลารีที่จากผลงานนัดล่าสุดพาทีมเอาชนะวิกตอเรียเพลเซนไปถึง ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์และก็โซลารีเปิดตัวกับทีมชุดขาวร้อนแรงเข้าแกงเดียดเสียเหลือเกินคุมทีมสามนัดชนะแม่งสามนัดตะบันไปสิบเอ็ดประตูสิ่งที่ห้าประตูที่สองร้อยของพี่เบนซ์แม้จะโดนตราหน้าว่าเป็นสากกระเบือเคลื่อนที่หลังจากที่ผลงานช่วงหลังค่อนข้างเข้าตาหรือว่าคนส่วนใหญ่และที่จะจำจังหวะเขาพลาดแต่ทว่าในความเป็นจริงจากประตูที่ทำได้เมื่อคืนที่ผ่านมาในเกมกับเพลเซนทำให้ตอนนี้ยอดรวมประตูของคาริมเบนเซม่ากับเรอัลมาดริดมันแตะหลักสองร้อยประตูเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทำให้พี่แกขึ้นมาเป็นดาวซัลโวอันดับที่เจ็ดตลอดกาลของสโมสรเคียงข้างกับพวกบรรดาตำนานอย่าง Ronaldo ราอูล ดิสเตฟานโน ปูสกัสหรือจะเป็นอูโกซานเชส สิ่งสุดท้ายยิงสลุดคุ้มค่าแก่การอดนอน สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลบ่นกันเหลือเกินกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือแม่งปรับเวลามาเตะดึกเสียเหลือเกินคิกออฟตีสามกว่าจะจบแม่งล่อไปตีห้าแทบจะไม่ได้นอนเอาแรงจบปุ๊บแม่งไปใส่บาตรต่อไปได้เลย แต่ทว่าในเกมเมื่อคืนอย่างน้อยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่ากับการอดนอนมาดูบอลเพราะว่าจากเกม แปด นัดมีการยิงไปถึง ยี่สิบเก้า ประตู ตกคู่ละ สาม ประตูอย่างต่ำไม่มีเกมไหนเจ๊ากันแบบจืดๆแถมมีเกมคุณภาพเกิดขึ้นมากมายเลยตั้งแต่บิ๊กแมตช์ระหว่างยูเว่กับแมนยูยันไปถึงคู่ที่หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจมากนักระหว่างฮอฟเฟนไฮกับลียงล้วนแล้วแต่เป็นเกมระดับ ห้า ดาวด้วยกันทั้งสิ้น ช้างเติมเต็มประสบการณ์เชียร์บอลไม่ว่าจะเชียร์ทีมอะไรก็ยังสนุกกับเพื่อนซี้และช้างไปด้วยกัน เพราะช้างอยากให้คุณเห็นคุณค่าของมิตรภาพมากกว่าผลแพ้ชนะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์เพื่อนกันทีมเดียวกันถึงขอบสนาม